กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมซุปเปอร์แมตช์ประจำสัปดาห์ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็เสมอกับแมนเชสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหเหมือนกับโดนโกงยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะล่าสุดนะครับทางด้านของเว็บไซต์จากทางด้านต่างประเทศหรือว่าสื่อต่างๆก็ได้ออกมา คอนเฟิร์มนะครับว่าจังหวะที่เจมี่โดกูไปยันหน้าอกใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ต้องเป็นจุดโทษนะครับท่านผู้ชมสื่ออย่าง บี บี ซี Sports Sky Sports นะครับสื่อชั้นนำของเกาะอังกฤษเลยนะฮะแล้วก็ร่วมด้วย The Athletic ด้วยนะฮะยืนยันว่าต้องเป็นจุดโทษ โดยล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของ พี จี เอ็ม โอ แอล นะครับน่าจะออกมาแถลงการขอโทษในจังหวะนี้นะครับส่วนไมเคิลโอลิเวอร์ก็โดนเชงยับเลยนะฮะจากเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่ากันนะครับ เรามาดูครับประเด็นเด็ดจากผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง ของลิเวอร์พูลของเรานะครับที่เสมอกับแมนซิตี้ไปนะครับ หนึ่งหนึ่ง โดยลิเวอร์พูลยังคงเผชิญหน้ากับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บจำนวนมากเช่นเคยแต่ทีมที่ไม่เต็มร้อยชุดนี้ก็ยังสมควรได้รับหนึ่งคะแนนและอาจจะได้มากกว่านั้นอีกนะฮะถ้าหากว่าในช่วงท้ายเกมนะครับลู ยันหน้าอกของเจอร์มี่กูไปใส่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เป็นจุดโทษนะครับโดยเรามาดูห้าประเด็นที่น่าสนใจของเกมเกมนี้กันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเราเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หนึ่งนะครับซาลาห์กลับมาลงสนามได้แล้วนะครับและก็หวังว่าเจ้าตัวอาจจะฟิตยาวกับลิเวอร์พูลโดยเช่นกันนะครับเปิดเผยก่อนเกมว่าโมเมดซาลาห์นะครับจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเนื่องจากว่าซาลาห์ยังไม่ฟิตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับได้นั่งอยู่สมมานั่งสำรองข้างสนามโดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับกลัวที่ซาลาห์นั้นอาจจะกลับมาบาดเจ็บอีกครั้งเพราะว่าหลังจากที่ซาลาห์กลับมาจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วลงเล่นในนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อเดือนที่แล้วเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าซาลาห์ก็กลับไปบาดเจ็บอีกครั้งฉะนั้นแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็เลยไม่อยากเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บเดิมของซาลาห์อีกครั้งครับซาลาห์ถูกส่งลงมาในครึ่งหลังนะครับแล้วก็เป็นตัวเป็นเกมจริงนะครับขณะที่เรือใบสีฟ้าตอนนั้นกำลังเล่นได้ดีเลยซาลาห์ลงมาแล้วก็โชว์ฟอร์มให้เห็นในทันทีว่าหงแดงขาดซาลาห์ไปไม่ได้บอลแทงทะลุช่องให้กับลุยส์ดิอาซหลุดเดี่ยวนะครับท่านผู้ชมเกือบที่จะเป็นประตูแต่กองหน้าทีมชาติโคลอมเบียกลับยิงได้อย่างน่าผิดหวังนะครับใช้โอกาสเปลืองจริงๆโดยซาลาห์นะครับในวัยสามสิบเอ็ดปีได้ลงเล่นเพียงแค่สองนัดเท่านั้นตั้งแต่ปีศักราชเปิดใหม่นะครับและทุกนัดที่ลงเล่นล้วนแล้วแต่ ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับตอนนี้ซาลาห์มีโอกาสแล้วนะครับที่จะได้พักฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างเต็มที่ก่อนจบฤดูกาลนี้และจะเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่จะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับเนื่องจากว่าทีมชาติอียิปต์นั้นจะไม่เรียกซาลาห์ไปติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องระหว่างประเทศปลายเดือนนี้และซาลาห์หวังที่จะฟิตอยู่กับลิเวอร์พูลระยะยาวเพื่อกลับมาเป็นตัวตัดสินผลการแข่งขันอีกครั้งและพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับกับช่วงที่เหลืออยู่ ประเด็นที่สอง พลังของแอนฟิลด์มันยากที่จะชี้ชัดว่าอะไรที่ทำให้เรือใบสีฟ้าเริ่มเสียท่า พวกเขานำอยู่ หนึ่งศูนย์ แล้วดูเหมือนจะควบคุมเกมได้ตลอดครึ่งแรก โดยลูกของพวกเราก็แทบจะไม่มีโอกาสยิงใส่แอลิชอนโมเรสเลยหรอกครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องพิจารณาอย่างแน่นอนก็คือพลังของแอนฟิลด์โดยทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นท่ามกลางเสียงเชียร์อันกึกก้อง นักเตะของแมนซิตี้ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น และต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในถิ่นแอนฟิลด์โดยเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจริงๆนะฮะโดยในช่วงเวลาแบบนี้สนามแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้สามารถกลายเป็นนักเตะคนที่ สิบสอง ให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลได้ และท่ามกลางวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญอยู่นั้นทำให้พวกเขาต้องการสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมากค่ำคืนวันนี้นะฮะโอ้โหบรรยากาศในสนามบรรยากาศที่แฟนๆของเราได้สร้างขึ้นผมพูดได้ว่ามันยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับและมันจะไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับที่นี่คือแอนฟิลด์ซึ่งสุดๆจริงๆนะฮะพลังของเด็กหงส์ทั้งหลายในถิ่นแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้ทำให้แมนซิตี้เล่นไม่ออกกันเลยทีเดียว ประเด็นที่สามพรีเมียร์ลีกอาจจะต้องออกมาแถลงการการขอโทษอีกครั้ง ไมเคิล โอลิเวอร์กับทีมงานตัดสินปฏิเสธการให้จุดโทษของลิเวอร์พูลอย่างน่าสงสัยลิเวอร์พูลนั้นควรที่จะได้จุดโทษลูกที่สองในเกมนี้อย่างชัดเจนมันเกิดขึ้นช่วงท้ายของทดเวลาบาดเจ็บโดยหงส์แดงกำลังบุกเข้าใส่ระเบิดสีฟ้าแมนซิตี้โดยแมนซิตี้นั้นตั้งรับอยู่หน้ากรอบเขตโทษของตัวเองบอลอยู่ระหว่างเจมี่ดูกูกับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เมื่อแข้งชาวเบลเยียมพยายามเล่นบอลอย่างงุ่มง่ามขณะที่ลูกบอลกำลังกระดอนเจมี่ดูกูพลาดนะครับยกเท้าสูงและไปยันใส่หน้าอกของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เต็มๆภาพช้านี่รีให้เห็นเลยนะครับว่าโดนอกเต็มๆนี่มันไม่ใช่แค่จังหวะแบบเฮ้ยโดนหรือเปล่านะครับแต่นี่มันเป็นจังหวะในแบบเดียวกันที่ไนเจลเดยองเนี่ยยันใส่ชาบีอลอนโซในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ เลยนะครับท่านผู้ชมรอบชิงชนะเลิศชัดเจนขนาดนั้นนะครับเข้าภาพมาเปรียบเทียบมาเลยแล้วไนเจลเดยองโดนใบแดงนะครับท่านผู้ชมมันน่าเหลือเชื่อมากนะครับที่ทีมงานผู้ตัดสินไม่สามารถมองเห็นจังหวะนี้ได้ในเวลาจริงที่ปฏิเสธจะให้ฟาวล์แถมยังมีการเช็ค วี อาร์ แล้วก็ยังคงตัดสินว่าไม่ใช่จุดโทษนะครับท่านผู้ชมพวกเขามีเหตุผลอะไรในการไม่จุดโทษลูกนี้ครับท่านผู้ชมนี่เป็นจังหวะที่อาจจะมีผลกระทบที่รุนแรงต่อการลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าจะขยับแต้มทาบกับไอเป็นยาอาร์เซนอลจ่าฝูงร่วมกันณขณะนี้จากผลเสมอแต่พวกเขาน่าจะได้มากกว่านั้นเรือใบสีฟ้าควรที่จะต้องตามห่างลิเวอร์พูลไปถึงสี่แต้มนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเป๊ปกูล่าโล่งอกเจอร์เก้นคล็อปเดินตรงไปหาไมเคิลโอลิเวอร์อย่างมีเหตุผลเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับจุดโทษหลังจบเกมโดยเจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่าผมคิดว่ามันคุ้มค่าที่จะพูดถึงเรื่องนี้เขากล่าวกับสกายสปอร์ตหลังจบเกมเจอร์เก้นคล็อปยังตั้งคำถามเกี่ยวกับเกณฑ์มาตรฐานที่สูงสำหรับการใช้ วี อาร์ อีกด้วยมันไม่ได้มีไว้เพื่อการตัดสินที่ถูกต้องเหรอเจอร์เก้นคล็อปกล่าวในทุกตำแหน่งบนสนามมันเป็นการฟาวล์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันต้องเป็นใบเหลืองด้วยสำหรับคนที่ดูฟุตบอลมันคือจุดโทษ ประเด็นที่สี่ หลุยส์ ดิอาซใช้โอกาสโคตรเปลืองคว้าโอกาสเอาไว้ไม่อยู่ในครึ่งหลังนะครับหลุยส์ ดิอาซมีโอกาสยิงถึงสามครั้งนะครับท่านผู้ชมมีโอกาสทองที่จะตัดสินเกมนี้ได้แต่เขากลับไม่สามารถสังหารมันได้สำเร็จทั้งทั้งที่สถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเดือดระอุสุดๆนะครับใช้โอกาสโคตรเปลืองจากการทำประตูของหลุยส์ ดิอาซพลาดไปนั้นล้วนแล้วแต่เป็นโอกาสทองที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะจังหวะที่ซาร่าเปิดบอลทะลุช่องให้แต่ดิอาซกลับไม่สามารถยิงประตูลูกนี้ได้ทั้งที่แมนซิตี้กำลังเป๋นะฮะกำลังภาวะพะวงด้วยและผู้รักษาประตูนะฮะของอีกฝ่ายก็เป็นเพียงแค่ ผู้รักษาประตูมือสองอีกด้วยนะครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆฟอร์มการเล่นของลุยส์ ดิอาซทำให้แฟนบอลแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับขณะที่บางคนชื่นชมในความขยันและความสม่ำเสมอของเขาแต่หลายคนก็ผิดหวังกับการที่เขาไม่สามารถสังหารโอกาสสำคัญสำคัญได้ในช่วงเวลาสำคัญนี้ใช้โอกาสเปลือง ประเด็นที่ห้า อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ใช้แววอีกครั้งบนเวทีใหญ่ฟอร์มสุดยอดโมเมซาลาห์นะครับไม่สามารถสังหารจุดโทษได้แต่โชคดีนะครับที่อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่สังหารจุดโทษ โดยเขาสังหารจุดโทษไม่พลาดส่งผลให้เขามีส่วนร่วมกับประตูเจ็ดลูกจากเจ็ดเกมซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องการฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดจากนักเตะ อย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สำหรับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทั้งในฐานะส่วนตัวและทีมโดยสไตล์การเล่นที่เรียบง่ายแต่แยบยลบวกกับความสม่ำเสมอความนิ่งทำให้กองกลางที่ย้ายมาจากไบรตันด้วยค่าตัวแค่สามสิบห้าล้านปอนด์กลายเป็นนักเตะชั้นนำของพรีเมียร์ลีกไปแล้ว นอกจากนี้นะครับเขายังเกือบที่จะ ได้จุดโทษให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในช่วงท้ายเกมจากการโดนจิมมี่ดูโกยันใส่ที่หน้าอกในกรอบเขตโทษแต่ทั้งกรรมการและ วี อาร์ ปฏิเสธที่จะเป่าฟาวล์แม็กอลิสเตอร์เป็นกองกลางสมัยใหม่ที่ครบเครื่องนะครับเขาแย่งบอลได้บ่อยสามารถพาบอลขึ้นไปเองได้ด้วยทั้งการเลี้ยงหรือการจ่ายบอลทั้งระยะสั้นและระยะยาวแถมยังเป็นภัยคุกคามของคู่แข่งในกรอบเขตโทษอีกด้วยซึ่งในวันนี้นะครับเกมพบกับแมนซิตี้เขาชนะการเข้าปะทะถึงแปดครั้งนะครับท่านผู้ชมแย่งบอลกลับขึ้นมาได้ถึงสิบเอ็ดครั้งและเปิดบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายถึงเจ็ดครั้งถือเป็นการซื้อที่คุ้มค่ามากๆนะครับและเขาคืออีกหนึ่งนักเตะที่ยอดเยี่ยมและนักเตะที่ลิเวอร์พูลขาดไปไม่ได้เลยล่ะครับยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ ต่อไปเราไปดูตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูเควินเคลเฮอร์ได้รับไปถึงเจ็ดคะแนนถูกทดสอบตั้งแต่ต้นเกมนะครับปัดลูกยิงของอัลวาเรสและเซฟลูกยิงอันตรายของเควินเดบรอยได้อย่างยอดเยี่ยมเสียประตูแรกที่เสาแรกในจังหวะเตะมุมแต่ก็ทดแทนความผิดพลาดด้วยการเซฟลูกยิงของฟิลโฟเดนได้อย่างสำคัญนะครับวันนี้นิ่งจริงๆได้รับไปเจ็ดคะแนน คอนเนอร์ บราสลีย์ได้รับไปเจ็ดคะแนนเสียสมาธิช่วงต้นเกมไปนิดทำให้มีช่องว่างทางด้านขวาให้อีกฝ่ายได้บุกทะลุทะลวงมาทำเกมบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลแต่ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับและสร้างสรรค์โอกาสแรงกับลิเวอร์พูลด้วยการเปิดบอลทางด้านขวาอย่างได้ลุ้นนะครับแล้วก็ดวลกับอาเก้ได้อย่างยอดเยี่ยมวิ่งจนหมดแรงก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกวันนี้เล่นโคตรดีนะฮะคอนเนอร์ บลัดลีย์ได้รับไปเจ็ดคะแนน จาเรลคอนซาได้รับไปเจ็ดคะแนนป้องกันได้อย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะการบล็อกลูกยิงไกลของฟิลโฟเดนมีจังหวะครอบครองบอลที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีจังหวะที่เสียบอลในกรอบเขตโทษของตัวเองจนต้องให้ฟานไดค์ช่วยแก้ไขสถานการณ์แต่ก็เล่นดีนะครับจับคู่กับเวอร์กิลฟานไดค์ได้อย่างดีเยี่ยมได้รับไปเจ็ดคะแนน เวอร์กิลฟานไดค์ได้รับไปเก้าคะแนนแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างสำคัญด้วยการแย่งบอลจากฟิลโฟเดนในกรอบเขตโทษตั้งหลายครั้งป้องกันได้อย่างมั่นคงเหมือนเคยแม้จะโดนเออร์ลิง บราวท์ฮาแลนด์พยายามบุกแต่ก็สามารถปรากฏตัวได้อย่างยอดเยี่ยมบังคับให้กองหน้าชาวนอร์เวย์ยิงได้ไม่ดีนะครับวันนี้เล่นแบบสุดๆไปเลยรับไปถึงเก้าคะแนน โจโกเมสได้รับไปหกคะแนนช่วงแรกดูจะรับมือกับฟิลโฟเดนได้ยากโดนเอาชนะในหลายจังหวะริมเส้นทางฝั่งซ้ายโล่งใจที่เขาได้ย้ายไปเล่นเป็นแบ็คขวาซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก วาโตรุเอนโดได้รับไปเจ็ดคะแนนเก็บกวาดพื้นที่ในแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเชื่อมเกมรับกับเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องมั่นคงอีกครั้งนะครับวันนี้เล่นโคตรดุเลยนะครับแย่งบอลโคตรเก่งช็อตเด็ดๆไปแย่งบอลจากเท้าของเควินเดอบรอยน์กันเลยทีเดียวนี่คือกองกลางตัวรับที่ร้อนแรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับวาโตรุเอนโดสุดๆจริงๆอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ได้รับไปแปดคะแนนความนิ่งในช่วงแรกนะครับโอ้โหสุดๆเคลียร์บอลหลังบ้านได้ดีและพยายามเปิดเกมรุกลูกจ่ายก็มีการจ่ายที่เรียกได้ว่ากระได้กระเสียนะครับเป็น killer pass สร้างผลงานสำคัญด้วยการยิงจุดโทษอย่างสวยงามแล้วก็เกือบที่จะทำให้ทีมชนะด้วยในการเรียกจุดโทษแต่ วี เอ อาร์ ปฏิเสธนะครับต้องยอมรับนะครับว่าอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เล่นโคตรดีนะฮะวันนี้ pressing หนักจริงๆนะครับ น่าจะได้ Man of the Match นะเนี่ยแต่ผลงานเนี่ยโอ้โหมันสูสีกับทางฝั่งของเวอร์กิลฟานไดค์ด้วยเหมือนกันนะฮะ โดมินิกโซบอสไลได้รับไปหกคะแนนคอยสร้างสรรค์เกมในแดนกลางอยู่ตลอดในช่วงครึ่งแรกแต่พลาดโอกาสทองของลิเวอร์พูลจังหวะมงโล่งๆกลางกรอบนะครับ บอลลอยเหนือคานไปนะครับก่อนหลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออกวันนี้ก็ได้รับไปหกคะแนน ฮาร์วีย์เอเลียตนะครับได้รับไปถึงแปดคะแนนเป็นพลังงานและความเคลื่อนไหวถึงริมเส้นทางฝั่งขวาพยายามเล่นกับบอลตลอดใช้การเข้าคอมบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคอยเชื่อมเกมและคอยปั่นป่วนแนวรับของแมนซิตี้ได้ดีเลยนะครับวันนี้ฮาร์วีย์เอเลียตเล่นเต็มเกมเลยนะฮะได้รับไปถึงแปดคะแนน ดาร์วินนูเยสนะครับได้รับไปเจ็ดคะแนนไม่ขาดความพยายามในครึ่งแรกนะครับแต่ล้ำหน้าบ่อยเกินไปหน่อยในหลายจังหวะที่ทีมอยู่ในโอกาสลุ้นทำประตูแต่แก้ตัวได้ทันทีในเริ่มครึ่งหลังนะครับด้วยการพุ่งแย่งบอลจากการคืนหลังของนาธานอันเก้ไม่ดีนะครับแล้วก็เรียกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จวันนี้รับไปเจ็ดคะแนนเล่นดีหลุยส์ ดิอาซได้รับไปหกคะแนนสร้างสรรค์โอกาสให้กับตัวเองยิงประตูได้แม้จะเล่นได้อย่างมีพลังตลอดทั้งเกมแต่ฟอร์มการจบสกอร์ก็ยังย่ำแย่ใช้โอกาสเปลืองนะฮะโดยพลาดโอกาสทองถึงสามครั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูละเงิดน่าจะยิ่งไงมันได้นะจักหน่อย ต่อไปเราไปดูตัวสำรองนะครับโมเมดซาลาแทนโดมินิกสวอนสไลน์ในนาทีที่หกสิบเอ็ดได้รับไปเจ็ดคะแนนสร้างผลกระทบได้ในทันทีหลังจากลงสนามนะครับจ่ายบอลทะลุช่องให้กับลุยส์ ดิอาซลูเดียวแต่ก็น่าทีมชาติโคลอมเบียดันยิงพลาดยังคงเป็นตัวอันตรายต่อเนื่องให้กับลิเวอร์พูลแต่การเปิดบอลและการยิงยังไม่คมพอนะครับโดยเฉพาะช่วงหลุดเดี่ยวนั้น น่าเสียดายจริงๆแอนดี้โรเบอร์สันแทนบาสลีย์ในนาทีที่หกสิบเอ็ดได้ลงไปแปดคะแนนแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกสร้างความอันตรายด้วยการเติมเกมรุกและเปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษให้เพื่อนลุ้นทำประตูได้อย่างหลายครั้งเลยนะครับวันนี้เล่นดีนะฮะสำหรับแอนดี้โรเบอร์สันได้รับไปถึงแปดคะแนนสร้าง Impact ให้กับเกมได้อย่างสุดยอด และสุดท้ายนะครับโคดี้ กักโปแทนดาร์วินนูเยสในนาทีที่เจ็ดสิบหกได้รับไปหกคะแนนเป็นตัวอันตรายหลังลงสนามนะครับมีโอกาสยิงหลายครั้งด้วยขณะที่ลิเวอร์พูลต้องการประตูชัยแต่สุดท้ายก็ยิงพลาดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับอุ้ยน่าเสียดายจริงๆนี่คือห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมและตัดเกมนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับอุ้ยเกือบชนะแล้วพ่อแม่พี่น้องเกมมันจริงๆนะครับโอ้จนแทบหยุดหายใจกันเลยทีเดียวโคตรมันมันสุดๆนะครับส่วนข่าวพรุ่งนี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งกันเต็มแน่นอนครับจังหวะที่เจอร์มี่โดกูไปยันหน้าอกใส่อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ตอนนี้ล่าสุดแอดมินก็ได้รับรายงานมานะครับว่ามันต้องเป็นจุดโทษเรามารอดูนะครับว่า พี จี เอ็ม เอล จะออกมาขอโทษอีกหรือไม่นะครับโอ้กูละเมือดแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับหลังเกมและตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลของพวกเราแอดมินขอตัวไปนอนก่อนนะครับ